ผมขับรถเข้ามาจอดในโฮมสเตย์นะเพื่อนๆ เพราะว่าจะพาเดินไปดูตลาดนะฮะ มันไม่ไกลจากตรงนี้นะ ผมว่าขับมอเตอร์ไซค์พาดูเนี่ยมันไม่ได้อารมณ์เท่ากับเดินเที่ยวนะเพื่อนๆ นี่ผมก็มีความใส่หัวเหมือนคนฮินดูฮะตอนนี้ เดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศในเมืองอูบุดตอนเย็นๆแล้วกันฮะ Hello <laughs> Hello <laughs> ตอนนี้อยู่ในซอยนะฮะ มันก็จะไม่ค่อยคึกคืนเท่ากับอยู่ถนนหลักนะเพื่อนๆ นี่เป็นเหมือนถนนที่แบบ รวมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้เลยนะ พวกบาร์ พวกโฮมสเตย์อะไรก็อยู่ในนี้หมดเลยนะเพื่อนๆ ถนนที่เนี่ยคือแคบมากๆเลยนะฮะ ดู จอดข้างทางก็เหลือแค่เลนเดียวอ่ะ โอเค ก็จะขายเป็นผ้าอะไรอะ ผ้าบาติกเหรอ Hello <laughs> คอยดูนะว่าเขาเห็นเราใส่หัวแบบนี้นะฮะ คงไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษใส่ผมแน่นอน
Dek, cari kemejanya, Dek.
<laughs> เห็นไหม ว้าว
Udang, udang, mor, mor.
Hello <laughs> เขาก็เรียกสโลงเหมือนกันเหรอที่เนี่ย
Udang pakai sarung. You see already.
<laughs> How much How much
Coming na, coming na.
Oh, I don't have money เหรอ <laughs> เขาเรียกสโลงเหมือนกันนะฮะ แต่ว่า accent จะไปเป็นสโลงสโลงอะไรสักอย่างนะฮะ อ๋อ ถ้าเป็นโซนด้านนอกเนี่ยจะขายเป็นพวกเสื้อผ้าแบบนี้เยอะมากเลยครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ <laughs> Hello <laughs> ว้าว แม่ค้าน่ารักมากแหละที่เนี่ย <laughs> เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูข้างใน Hello อ่าส่วนมากเป็นพวกเสื้อผ้าพื้นเมืองเนี่ยฮะ อืม เป็นพวกของที่ระลึกซะส่วนใหญ่นะฮะผมเนี่ย ว้าว ตอนแรกว่าจะมาหาของกินในตลาดนี้นะฮะ แต่ว่ามันไม่ใช่ตลาดของกินนะ เขาเป็นตลาดขายพวกเสื้อผ้า ขายของที่ระลึกอะ นี้จะเป็นรถบัสในเมืองนะเพื่อนๆ ค่อนข้างดีเลยอะ ให้ทายว่าข้างหน้าตรงเนี้ยเป็นอะไร เป็นวัดหรือว่าเป็นโรงแรมรีสอร์ทอะ อ๋อ เหมือนเป็นศูนย์จัดแสดงอะเพื่อนๆ เดี๋ยวลองไปเดินดูก่อนนะเขามีรอบไหนบ้าง อ๋อ Tuesday วันนี้วันที่อะไร อุ้ยวันนี้วันอังคารพอดีฮะ Hello today you have show?
Yes, tonight
อ่า
we have a Ramayana.
Only every Tuesday
No, every night.
or every night?
Every night so it's different program.
วันนี้เป็นโชว์นี้นะฮะ เลกองรามายานา How long does it take, the show?
One and a half hour.
One and a half hour.
Yeah.
Okay, thank you, see you tonight.
โอเคฮะ เดี๋ยวเรามีกิจกรรมทำละ เดี๋ยวคืนนี้ตอนหนึ่งทุ่มครึ่งครับผมหนึ่งทุ่มครึ่งเราเดี๋ยวจะมาดูโชว์นะ ผมเดินหาของกินก่อนนะ ตอนนี้หิวมากเลยอะ street food ไม่มีแหละเพื่อนๆ มีแต่เป็นเสื้อผ้าขายซะส่วนใหญ่นะ เนี่ยเดินมาเพิ่งเห็นร้านแรกนะฮะ ข้างหน้าเขาขายอะไรอะลองเข้าไปถามก่อน Hello
Ya, sate babi.
what what is this?
Pork satay.
สเต๊ะอ่าขายสเต๊ะฮะ
Yeah.
How much?
This ten thousand like this.
อ่า
Yeah, yeah.
กี่ไม้ Okay, I try I try one first.
One. Yeah.
Yes. No, no. One.
Oh, one for
Yeah. <laughs> อ๋อเป็นสเต๊ะหมูนะฮะเพื่อนๆ ว่าหมูสเต๊ะ
here.
Yeah, in here.
Yeah.
อ๋อมีซอสด้วย โอเค thank you.
Yeah.
นี่ที่นั่งครับเพื่อนๆ นี่เป็นเหมือน introduction นะครับผม กินรองท้องสิบไม้นะฮะ อันนี้เขาจะเรียกว่าหนึ่ง portion นะฮะ เวลากินสเต๊ะเนาะเดี๋ยวมาลองกินกัน อืมทำไมสเต๊ะหน้าตาเป็นแบบเนี้ย เพราะว่าเขาไม่ได้เหมือนบ้านเรานะ อันนี้เป็นแหล่งกำเนิดหมูสเต๊ะเลยนะเพื่อนๆ original ก็คือจากอินโดนีเซียนะฮะ บ้านเรานี่คือรับวัฒนธรรมจากอินโดนีเซียไปนะ ที่นี่คือเหมือนเขาจะหมักเข้าไปในเนื้อเลยนะ แล้วไม่ต้องมีกินผักกินอะไรเลยอะแล้วก็มีน้ำจิ้มมาให้แค่เนี้ย มันจะออกเค็มๆนิดๆนะ อาหารมื้อแรกที่บาหลีเพื่อนๆคือกินหมูสเต๊ะอืมใครมาต้องลองกินนะฮะ เพราะที่นี่เขาเป็นแหล่งกำเนิดนะ มาอินโดนีเซียนะฮะ เราจะสามารถหาหมูกินได้แค่บนนี้นะ ถ้าไปบนเกาะชวาอะไรเงี้ย คงจะหายากแล้ว เพราะว่าประชากรที่นั่นเขานับถือศาสนาอิสลาม เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม
Thank you. Good, hey. Good.
Good จันจันจัน <laughs> Thank you. บ๊ายบาย
Bye.
เดี๋ยวไปตะลุยหาของกินต่ออีกครับเพื่อนๆ ร้านที่สองอะน่าจะเป็นกล้วยทอด หรืออะไรสักอย่าง เดี๋ยวลองดูฮะ Hello,
Yeah.
what is this?
Ah, banana?
Banana.
Yes.
uh, only banana?
Tempeh. Tofu.
อ๋อ
Vegetable.
Okay. How do you sell? How?
Oh, one packet, ten thousand.
Okay, I try one.
One packet ya.
Yes.
Masih enak.
หนึ่งเซตก็ยี่สิบห้าบาท
Oh ya, Pak.
Thank you. เป็นของทอดนะ เป็นพวกกล้วยพวกผักนะ แต่ว่าที่เขาให้มาคือมีพริกด้วย ว่าแสดงว่าคนที่นี่น่าจะกินเหมือนกับที่ไทยเรานะเพื่อนๆ รสชาติไม่ได้แตกต่างหรือว่าแปลกอะไรมากนะ เขาให้พริกมาด้วยอ่ะ อืม อารมณ์เหมือนกินไส้กรอกกับพริกอะเพื่อน Hello, what is this?
Nasi jilu.
เขาห่อด้วยใบตองแบบนี้เพื่อนๆ How much?
Five thousand.
Five thousand. Can I try one? Wow. กุสมา ลองดูนะข้างในลุ้นมากเลยคืออะไรเนี่ย อ๋อ เป็นข้าวครับผม ข้าวกับกับ อืม ตอนแรกคิดว่ามันเป็นห่อหมกนะฮะ ว้าว มันเป็นห่อห่อนะ ผมว่าหลายๆคนก็ต้องคิดว่ามันเป็นห่อหมกหรือว่าเป็นแหนมอะไรสักอย่างฮะ แต่ว่าที่ไหนได้ มันเป็นข้าวแล้วก็เป็นกับ นี่เป็นวุ้นเส้นนะฮะ มีเป็นเหมือนถั่ว แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อไก่ครับผม เป็นเขาหั่นเป็นฝอยๆนะ เดี๋ยวมาลองกินดูว่าจริงๆผมผมเดินหาเมนูข้าวนะฮะ ไม่คิดเหมือนกันว่านี่จะเป็นข้าว มันจะออกมันๆ มันจะรสชาติไม่จืดนะเพื่อนๆ มันจะรสชาติเข้มข้นเลยทีเดียวแหละ อาหารที่นี่ก็รสชาติเผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย ก็ ก็แปลกใหม่ดี หายากแล้วนะฮะที่แบบกับข้าวห่อใบตองแบบนี้เพื่อนๆ เราอยู่ในยุคที่แบบมีกล่องโฟมมีพลาสติกอะเพื่อนๆ แต่ว่าที่บาหลีอะเขายังใช้อันนี้อยู่เลยอะ ก็ ตั้งแต่ผมนั่งกินมาได้สักพักแล้วก็มีลูกค้าขอซื้อเรื่อยๆนะ แล้วราคาถูกมากอ่ะ ห้าพัน ห้าพันรูเปีย เดี๋ยวผมจะคิดให้ดูนะครับผม เท่าไหร่ เพื่อนๆอย่าช็อก ห้าพัน รูเปียคือเท่ากับ สิบเอ็ดจุดเก้า บาท ตีๆไปก็ สิบสอง บาทอะเพื่อนๆ ถูกมาก ตอนแรกในหัวผมคือการมาเที่ยวบาหลีนี่คือค่าครองชีพอะไรมันจะต้องแพงเหมือนอยู่ภูเก็ต เหมือนอยู่สมุยแน่ๆ แต่เราคิดผิด ผมช็อกตั้งแต่ค่าเช่ารถมอเตอร์ไซค์ เจ็ดหมื่น แล้วนะ แล้วก็ค่าน้ำมันที่ผมเติมเต็มถังวันนี้อีก สองหมื่นห้าสิบ บาท แล้วค่าข้าววันเนี้ย ห้าพัน สิบเอ็ด บาทเพื่อนๆ โอ้ my god เอาเป็นว่าใครเคยได้ยินอะไรแย่ๆเกี่ยวกับบาหลีมาเนี่ยให้ลืมไปเลยนะครับ รู้แค่ว่าค่าครองชีพที่นี่ถูกมาก ถูกมากๆ มาเที่ยวเป็นปีก็ได้อะ ค่าครองชีพที่นี่คือถูกจริงเพื่อนๆ โอเค จัน จัน
Thank you.
<laughs> Thank you. Wow,
Bye.
delicious.
Thank you.
<laughs> Hello.
Uh,
How much?
Cake, yeah.
How much?
Ten thousand.
Ten thousand. How many piece?
Uh, uh, sixty piece.
Six pieces. Maybe I buy half, three pieces. <laughs>
Three pieces.
Yeah. <laughs> Name, what is the name?
Uh, putu.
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 Yeah.
โอ้เปิด ปู ตู
Putu bambu.
ปูตู ว้าวเนี่ยฮะเขาทำแบบนี้เพื่อนๆ น่าจะเป็นขนมหวานอ่ะ Thank you. โอเค มาเดี๋ยวมาลองกินฮะ ปูตู Yeah. ปูตู Yeah. เพื่อนๆ ว้าวร้อนอ่ะ ตัวแป้งจะหวานนะฮะ อร่อยนะ อร่อย อารมณ์คล้ายๆกินกล้วย ผมว่าถ้าผมเดินต่อไปเรื่อยๆถนนเส้นเนี้ย อาจจะต้องกินไปอีกประมาณ ห้าเมนูเพื่อนๆ แต่คือมันเป็นเมนูที่แบบกินได้เรื่อยๆแบบนิดๆแต่เพื่อนๆ นี่ อร่อยฮะ เมื่อกี้เราเดินผ่านอันนี้ไปใช่ไหม แต่ว่าไม่มีคนขาย Hello.
Hello.
What is this name?
Uh, meatballs chicken.
อ๋อ เป็นลูกชิ้นนึ่งครับเพื่อนๆ เขาใส่เป็นซุปแบบนี้เหรอ
One person.
Yeah,
Uh,
chicken ball with soup, right?
yes.
Ah, is this Bali food?
Yes.
Bali or Indonesia?
Bali. Yeah.
Bali.
Bali.
อื ม
Bali food.
เป็นผักกะหล่ำปีซอยนะครับผม อันนั้นขาวๆ น่าจะเป็นหัวไชเท้าหรือเปล่านะนี่ฮะ เสร็จแล้วเขาก็จะใส่เป็นผักชีต้นหอมนะ ก็ซอสพริก ซีอิ๊วดำครับผม
Hello.
ว้าว นี่ไฮไลท์ฮะ
<laughs>
อืม แล้วก็มีน้ำซุปตรงกลางแบบเนี้ยน่ารักมาก ว้าว อ๋อ อันขาวๆเมื่อกี้ตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นหัวไชเท้านะคะ แต่ว่าไม่ใช่นะ เป็นเหมือนวุ้นเส้นฮะ พอมันโดนน้ำซุปร้อนๆแล้วเนี่ย มันสุกเลยอะ ว้า โอ้น้ำซุปเนี่ยกลิ่นจะเหมือนน้ำซุปพะโล้นะฮะผม แต่ว่าพอซดไปแล้วแบบ โอ้โห ว้าว อาหารที่เนี่ยคนกินเผ็ดจริงๆเพื่อนๆ ก็ลูกชิ้นไก่อันเนี้ยก็ไม่ได้ไม่ได้รสชาติของไก่มากนะ เพราะว่าก็จะผสมแป้งมันอารมณ์เหมือนหมูเด้งอ่ะ แต่รวมๆผมชอบนะ อาหารบาหลี คนเขากินเผ็ดจริงๆเพื่อนๆว่าไม่คิดเหมือนกันว่าคนที่นี่จะกินเผ็ดอ่ะ ถ้าให้เทียบกับบ้านเรานะ ผมบอกเลยว่าบาหลีกินเผ็ดกว่าบ้านเรา Very delicious.
Yes.
Yeah, and spicy. Thai people love spicy.
Spicy. Okay.
Yeah, very delicious. จาน
Thank you. Thank you.
ให้ดูฮะ นี่คืออร่อยจริง ชอบมาก I love ว่าแล้วคือรสชาติเผ็ด เผ็ดแบบ อือหือ คนไทยต้องร้องว้าวเลยอ่ะ Hello.
Yeah.
I want to buy a ticket.
Yeah, one ticket.
Yes.
Yeah, one hundred rupiah.
Six five.
Program inside, yeah.
Sorry?
Inside program.
Okay.
Yeah.
ว้าว ตอนนี้เข้ามาข้างในแบบข้างในที่เขาจัดแสดงนะเพื่อนๆ ประมาณหนึ่งทุ่มยี่สิบละเหลืออีกสิบนาทีเขาก็จะแสดงโชว์นะฮะ ค่าบัตรหนึ่งแสนรูเปีย เราก็จะได้เป็นแบบนี้มาฮะ เป็นเหมือนโบรชัวร์นะ ก็จะมีประวัติความเป็นมาของโชว์ที่เขาจะแสดงวันนี้นะฮะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีคนเยอะขนาดนี้นะฮะ แต่คือคนเยอะมาก ว้าว คือจะนั่งตรงไหนก็ได้ แต่ผมว่าผมน่าจะไปนั่งข้างหน้าฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ถ้าใครมาบาหลีนะครับผมต้องมาดูโชว์รำนะ ผมก็โอเคฮะ ว่างๆตอนกลางคืนพอดีก็มาดู เพราะว่าก็น่าสนใจเหมือนกันนะระบำอินโดนีเซียเพื่อนๆ เวลาเขารำเขาจะทำตาแบบ เดี๋ยวเราไปนั่งข้างหน้านะเพื่อนๆ ว้าว ตรงนี้คือบัตรหนึ่งแสนเห็นชัดเลยนะ มีนักดนตรีเล่นเยอะเลยอ่ะเพื่อนๆ เครื่องดนตรีก็เป็นพวกฆ้องอะไรต่างๆนะฮะ นี่มีกลองแขกด้วย อันนี้น่าจะเป็นกลองแขกนะเนี่ย ตอนนี้ผมใช้กล้องโซนี่นะครับผม ข้างหน้าตรงนี้น่าจะเป็นของวงเล็กนะเพื่อนๆเนี่ย โอ้โห อันนี้จะเหมือนระนาดก็ไม่ใช่ระนาดนะฮะเนี่ย อยากให้สังเกตดูแววตาเขานะเพื่อนๆ ตาเขาจะดูคมๆอ่ะ แล้วดูท่ารำนะฮะ ว่า เน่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 ดูตอนนี้ ว้าว ดูตอนเขาสั่นคออะ ขนลุกเพื่อนๆพอได้มาดูจริงๆแล้วอะ มาจบแล้วฮะเพื่อนๆ ว้าเนี่ยฮะ คนดูเยอะมาก คือเป็นโชว์ที่ประทับใจมากๆเพื่อนๆหนึ่งชั่วโมงครึ่งคือไม่เบื่อเลยนะ ว่าตื่นตาตื่นใจสุดๆก็ถ้าใครมาเที่ยวบาหลีก็ควรมานั่งดูฮะเพื่อนๆ